ボールボンちゃった。
อืมเล่นลูกบอลเหรอ
うん。
ลูกบอลที่ไหนครับ
パパと一緒と、
อืม
マさんと
อืม
一緒と、
อืม
あねた。
<laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้เนี้ยที่น้องกายปิดประตูอ่ะแล้วแม่เดินมาใช่ไหมแล้วน้องกายก็ถอดกางเกงทำไมอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
いてと、
อืม
パパと
อืม
一緒と、
อืม
パパと、
อืม
バイちゃった。で、
อืม
ボルと、
อืม
ボル、ボンちゃった。
อืม
で、
อืม
ハチと、ナニと、
อืมอืม
ハミと、
อืม
ハチと、ハミと、
อืม
ハチと、ハミと。
<laughs> เหรอนี่เราคุยเรื่องเดียวกันไหมอ่ะ
え？
นี่เราคุยเรื่องเดียวกันไหมครับ
マスと、
อืม
ハイと、
อืม
チツと、
อืม
ハシと、
อืม
アタと、
อืม
あねた。
<laughs> เนี่ยตาคืออะไร
えっと、
นี่เราคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
ん？
น้องไก่เข้าใจไหมที่แม่พูดอ่ะ
といて、
อืม
あち、といて、
อืม
といて、といて、
อืม
ピピちょっとて、
เหรอน้องกาย
ん？
วันนี้พายุจะเข้าอ่ะเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้พายุจะเข้าอ่ะรู้เปล่า
あ、うんちだった。
กินไม่ได้ด้วยพายุอ่ะ
え？
อืมรู้จักพายุไหมอืม
うん、ぽいて、
อืม
パパ一緒で、
อืมพ่อไปด้วย
ぽいぽいて、
พายุนะมันเป็นลมแรงๆอืมปิ้วปิ้วกระเด็นอ่ะ
あっち？ん？
อืม
ピューって、
อืม
あねたて。
อืม